สวัสดีครับ วันนี้คุณครูถ่ายคลิป ส่งให้พี่ออกัสมาต่างหากนะครับ เพราะว่าในหน้า 128 นะ ให้หนูเปิดดูในหน้า 128 นะคะ เดี๋ยวลบทำใหม่ในข้อที่คุณครูวงไว้นะคะ เดี๋ยวทำไปด้วยกันนะ ออกัสต้องฟังคลิปจากคุณครูนะคะ เพราะในการคูณ 2 หลัก 3 หลัก 4 หลักคูณ 1 หลักหนูไม่มีปัญหานะคะ โดยส่วนใหญ่จะถูก แต่ถ้าเป็น 2 หลักคูณ 2 หลัก การตั้งหลักในการคูณยังผิดอยู่นะ ข้อ 1 กับข้อ 2 คุณครูเฉลยไปแล้วนะคะ เราจะมาทำข้อ 3 ไปด้วยกันนะ ไล่ไปทีละข้อนะครับ 35 คูณ 17 นะ เราต้องท่องจากแม่ 7 ก่อน 7 5 เอา 7 ไปคูณ 5 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 ไว้ก่อนนะคะ ต้องทดไว้ 7 3 21 ทด 3 ไว้เป็น 24 นะคะ เขียนให้ตรงหลักกันแบบนี้ ถ้ากลัวสับสน ตัวต่อไปก็ลบตัวทดออกไปก่อน ต่อไปเราจะท่องแม่ 1 นะคะ 7 คูณหมดแล้ว เราจะท่องแม่ 1 1 คูณ 5 ได้ 5 1 คูณ 3 ได้ 3 นะคะ แล้วเราถึงมาเติม 0 ข้างหลัง เติมหรือไม่เติมก็ได้นะคะ เติม 0 ข้างหลังนำมาบวกกัน 5 บวก 0 ได้ 5 4 บวก 5 ได้ 9 2 บวก 3 ได้ 5 นะคะ ข้อต่อไปข้อ 4 นะ เดี๋ยวหนูเขียนก่อนนะคะ ข้อ 4 นะ 42 คูณ 23 นะคะ เราก็เอา 3 คูณก่อน ตัวคูณคือ 2 กับ 3 ใช่ไหม เราต้องเอาตัวที่เป็นหลักหน่วยคูณก่อนเสมอ 3 2 ได้ 6 3 4 12 นะคะ ไม่มีตัวทดเลย ต่อไป 2 2 อยู่ในหลัก 10 ใช่ไหมคะ เอา 2 คูณ 2 2 2 4 หนูต้องใส่ 4 ให้ตรงหลัก 10 หนูถึงจะได้บวกไม่ผิด ต่อไป 2 4 8 นะคะ จะเติม 0 หรือไม่เติมก็ได้นะคะ เพราะว่า 6 บวก 6 ชักลงมาก็ได้เท่ากับ 6 บวก 0 เหมือนกัน ถูกไหมคะ 2 บวก 4 ได้ 6 1 บวก 8 ได้ 9 คำตอบคือ 966 นะคะ ทันไหมคะ เสร็จ1ข้อก็สต็อปไว้ก่อนได้นะ เดี๋ยวจะได้เริ่มพร้อมกัน ต่อไปข้อ 5 27 คูณ 62 62 เป็นตัวคูณ เราต้องท่องแม่ 2 ซึ่งเป็นหลักหน่วยก่อนนะคะ เอา 2 ที่อยู่หลักหน่วยไปคูณ 7 2 7 14 ใส่ 4 ทด 1 ไว้นะคะ 2 คูณ 2 นะคะ 2 2 4 ทด 1 ไว้เป็น 5 นะคะ หมดแล้วทีนี้ลบตัวที่ทดไว้ออกไปก่อน ต่อไปเราจะท่องแม่ 6 6 7 เท่าไหร่ 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 นะคะ ถ้าไม่เขียนทดตัวเลขจะไม่ถูก 6 2 12 ทด 4 เป็นเท่าไหร่ เป็น 16 นะคะ มันจะต้องเฉียงกันอย่างนี้นะ แล้วถึงเติม 0 ลงไปนะคะ บวกกัน 4 บวก 0 ได้ 4 5 บวก 2 ได้ 7 6 ดึงลงมา 1 ดึงลงมา คำตอบคือ 1674 ข้อต่อไป 34 คูณ 53 นะคะ เริ่มด้วยแม่ 3 ก่อนนะ 3 4 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 3 3 9 ถูกไหม ต่อไปเอา 3 มาคูณ 3 3 3 9 ทด 1 เป็น 10 นะคะ ให้สังเกตว่าคุณครูจะพยายามเขียนตัวเลขให้ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นหน่วย 10 ร้อยนะคะ ทีนี้เราจะทำการคูณตัวต่อไปลบออกก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปเอา 5 มาคูณ 4 5 อยู่ในหลัก 10 5 4 20 ต้องใส่ 0 ในหลัก 10 นะคะ 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 นะคะ อย่างนี้หนูจะไม่หลง ต่อไป 5 คูณ 3 5 3 15 ทด 2 เป็น 17 ถูกไหมคะ แล้วก็มาใส่ 0 อีกตัวหนึ่ง 2 บวก 0 ได้ 2 นะคะ อย่างที่คุณครูบอก ถ้าหนูไม่ใส่ 0 ยังไงก็รวมกันได้ 2 อยู่ดี 0 บวก 0 ได้ 0 1 บวก 7 ได้ 8 1 ชักลงมา คำตอบคือ 1802 นะคะ เริ่มเข้าใจบ้างยัง ต่อไปข้อ 7 35 คูณ 47 35 เป็นตัวตั้ง 47 เป็นตัวคูณ เราจะเริ่มจากท่องแม่ 7 ก่อนอยู่ในหลักหน่วย 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 นะคะ 7 3 21 บวกอีก 3 เป็นเท่าไหร่ เป็น 24 นะคะ พยายามเขียนให้ตรงกัน หมดแล้ว แม่ 7 ท่องหมดแล้ว คูณหมดแล้ว เหลือแม่ 4 เอา 4 คูณ 5 ก่อน 4 อยู่ในหลัก 10 4 5 20 ใส่ 0 ใส่ 0 ต้องใส่ในหลัก 10 นะคะ ทด 2 4 3 12 ทด 2 เป็น 14 เห็นไหมคะ คุณครูพยายามเขียนให้ตรงกัน เสร็จแล้วถึงมาเติม 0 ตัวที่ว่างนี้นะคะ 5 บวก 0 ได้ 5 4 บวก 0 ได้ 4 2 บวก 4 ได้ 6 1 ชักลงมา คำตอบคือ 1645 ต่อไปข้อ 8 46 คูณ 94 94 เป็นตัวคูณ เริ่มต้นจากแม่ 4 นะคะ 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 นะ อย่าลืมทด 4 4 16 ทด 2 เป็น 18 นะคะ เขียนหลักให้ตรงกัน ต่อไปเราลบตัวทดออกก่อนจะได้ไม่งง 9 6 เท่าไหร่ 9 6 54 ใส่ 4 ในหลัก 10 นะ ทด 5 ไว้ ใส่ในหลัก 10 เพราะว่า 9 ตัวคูณมันอยู่ในหลัก 10 นะคะ พี่ออกัสจะงง พี่ออกัสจะไปใส่ไว้ในหลักหน่วยอีก มันเลยทำให้คำตอบผิดนะคะ 9 6 54 ใส่ 4 ทด 5 9 4 36 ทด 5 เป็นเท่าไหร่ 37 38 39 40 41 นะคะ 41 ใส่ให้ตรงหลักแบบนี้ ตัวที่ว่างอยู่ก็เติม 0 ลงไปจะได้ไม่สับสน ใช่ไหมคะ 4 บวก 0 ได้ 4 8 บวก 4 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 ทด 1 เป็น 3 4 ชักลงมา คำตอบคือ 4 3 2 4 มาต่อด้วยข้อ 9 62 คูณ 56 56 เป็นตัวคูณนะคะ ท่องแม่ 6 ก่อนนะคะ 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 6 6 36 ทด 1 37 นะคะ คุณครูลบออก จะได้ไม่งง 5 2 10 ใส่ 0 นะคะ ให้ตรงกับหลัก 10 5 อยู่หลัก 10 ใส่ 0 ทด 1 ไว้ 5 6 30 ทด 1 เป็น 31 มันก็จะเยื้องกันออกมานะคะ เยื้องก็ไม่เป็นไร ขอให้เติมตัวเลขให้ถูกหลัก ตัวที่ว่างอยู่ก็เติม 0 จะได้ไม่สับสนนะคะ 2 บวก 0 ได้ 2 7 บวก 0 ได้ 7 3 บวก 1 ได้ 4 3 ชักลงมา คำตอบคือ 3 4 7 2 นะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ ไม่ทันตรงไหนสต็อปไว้ก่อนนะ ข้อ 10 61 คูณ 25 ตัวคูณคือ 25 นะคะ หลักหน่วยคือ 5 เพราะฉะนั้นท่องแม่ 5 ก่อน 5 1 5 5 6 30 ใส่ 3 และ 0 นะคะ ใส่ให้ตรงหลักคุณครูย้ำทุกข้อ ต่อไปแม่ 2 นะคะ แม่ 2 ตัวหลัก 10 ใช่ไหม 2 1 2 ต้องเอามาใส่ให้ตรงกับตัวคูณนะคะ อยู่ 2 อยู่ในหลัก 10 เราก็ต้องเติมลงไปให้ตรงกับหลัก 10 2 6 12 เติม 0 ทีหลังนะคะ 0 บวก 5 ได้ 5 0 บวก 2 ได้ 2 3 บวก 2 ได้ 5 และ 1 ดึงลงมานะคะ 1 5 2 5 ต่อไปข้อ 11 ทันไหมคะ 28 คูณ 92 92 เป็นตัวคูณนะคะ เอาท่องแม่ 2 อยู่ที่หลักหน่วยก่อน 2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 2 2 นะคะ มาคูณ 2 เป็นตัวที่ 2 2 2 4 ทด 1 เป็น 5 ต่อไปหมด ตัวแรกหมดลบออกก่อนจะได้ไม่งง หลัก 10 คือ 9 เอา 9 ไปคูณ 8 9 8 72 ใส่ 2 ทด 7 นะคะ อย่าลืมทด 9 2 18 บางคนไม่ได้ทด ใส่ลงไปเลย 18 ผิดเลย 9 2 18 18 บวก 7 เป็นเท่าไหร่ เป็น 25 ใส่ 2 5 ลงไป มันก็จะเหลื่อมกันออกมาทางด้านซ้ายเป็นหลักร้อยหลักพันไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มาเติม 0 ตัวที่ว่างอยู่ 6 บวก 0 ได้ 6 5 บวก 2 ได้ 7 5 ชักลงมา 2 ชักลงมานะคะ มันก็ชักลงมาตามหลักของมัน หลักร้อยก็ดึงลงมา หลักพันก็ดึงลงมา คำตอบคือ 2576 นะคะ ต่อไปข้อ 12 38 คูณ 43 อะไรเป็นตัวคูณ 43 เป็นตัวคูณ 3 อยู่ในหลักหน่วย เอา 3 คูณ 8 ก่อน 3 8 24 ใส่ 4 ทด 2 3 3 9 ทด 2 เป็น 11 บางที 3 3 9 ปุ๊บเขียนเลยผิดเลยเหมือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้สับสนลบออกก่อน ต่อไปท่องแม่ 4 4 8 เท่าไหร่ 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 นะคะ 4 3 12 ทด 3 เป็น 15 นะคะ เติม 0 ในตัวที่เหลือว่างอยู่ บวกกันเลย 4 บวก 0 ได้ 4 1 บวก 2 ได้ 3 1 บวก 5 ได้ 6 1 ชักลงมา 1 6 3 4 นะคะ อันไหนไม่ได้สามารถทักเข้ามาให้คุณครูอธิบายซ้ำได้หรืออธิบายมากข้อกว่าที่เราสอนกันในคลิปก็ได้นะคะ มาดูข้อ 13 ตัว 13 14 15 ก็เป็นหลักพันเหมือนกัน 76 คูณ 85 นะคะ ตัวเลขเยอะ ตัวคูณคือ 85 เอา 5 ที่อยู่หลักหน่วยคูณก่อน 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 นะคะ 5 7 35 ทด 3 เป็น 38 นะคะ พยายามเขียนให้ตรงกัน ต่อไปลบก่อน ตัวคูณตัวที่ 2 คือ 8 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 8 7 56 ใช่ไหม ทด 4 เป็น 60 นะคะ ตัวที่ว่างอยู่เติม 0 ซะ 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 3 บวก 0 เป็น 3 ทด 1 เป็น 4 นะคะ 6 ดึงลงมา คำตอบคือ 6460 มาต่อที่ข้อ 14 45 คูณ 98 98 เป็นตัวคูณนะคะ เริ่มจาก 8 ก่อน เอา 8 ไปคูณ 5 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 4 32 ทด 4 เป็น 36 นะคะ ลบออกก่อน ต่อไป 9 5 4 15 ใส่ 5 ให้ตรงกับ 9 นะคะ คือหลัก 10 ทด 4 9 4 36 ทด 4 เป็น 40 นะคะ เห็นคุณครูไหม เขียนตรงกันเดะเลยนะ เติม 0 ตัวที่เหลือไปซะ 0 บวก 0 ได้ 0 6 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ 3 บวก 0 ได้ 3 ทด 1 เป็น 4 นะคะ 4 ตัวหลักพันดึงลงมา คำตอบคือ 4410 ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว 90 คูณ 86 นะคะ ท่องแม่ 6 ก่อน 60 ได้ 0 69 เท่าไหร่ 69 54 นะคะ ตัวต่อไป 8 คูณ 80 ได้ 0 เหมือนกัน 8 9 72 เขียนให้ตรงหลักนะคะ เติม 0 ตัวที่เหลือซะ 0บวก0ได้ 0 4บวก0ได้ 4 5บวก2ได้ 7 7 ชักลงมา คำตอบคือ 7740 นะคะ นอกจากเราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันแล้วนะคะ พี่ออกัสจะต้องไปฝึกสูตรคูณให้แม่นนะคะ สูตรคูณถูกตั้งหลักตรงกันบวกลบเลขถูก คำตอบก็จะถูกต้อง แต่ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสูตรคูณไม่คล่อง ท่องผิดผิดถูกถูก ก็จะทำให้โจทย์ข้อนี้ได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ฝึกฝนไป อันไหนไม่เข้าใจส่งมาในไลน์ส่วนตัวได้ บอกคุณครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปให้ แล้วพบกันใหม่นะครับ ออกัสแก้หน้านี้แล้วส่งมาให้คุณครูใหม่นะ สวัสดี